คุณจะตกหลุมรักผมอีกครั้งนะพอคุณอยู่ห่างจากคนที่คุณรักคุณก็จะทรมาน ผมเน่ะทนเห็นคุณเจ็บไม่ได้นะ
ฉัน ฉันไม่ได้มองคุณ ฉันแค่กำลังคิดอะไรบางอย่าง
อะไรเหรอ
ฉันกำลังคิดว่า คุณซิงดูแลฉันดีแค่ไหนที่บ้านของคุณน่ะ
ในนั่นเขาทำอะไรอะ ฮะ ผมต่างหากเป็นคนพาคุณไปห้องทำแผลให้คุณให้คุณดื่มนมขมิ้นแล้วคุณก็ชมคิงเนี่ยนะไม่ยุติธรรม
ก็คิงสมควรได้รับคำชมนี่
คิงซิงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยผมต่างหากผมน่ะทำ
นี่ฉันนอนอยู่บนเตียงฉันจะลุกขึ้นแต่ว่าคุณซิงน่ะเขาก็หยุดฉันเอาไว้
โอ้เขาไม่ได้ทำสิ่งดีเหรอ คุณกำลังนอนบนเตียงคนกำลังจะลุกแต่เขาหยุดคุณไว้คิงนี่ยอดเยี่ยมนะเหลือเชื่อมากเลย นี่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 ผมเห็นนะ เห็นคุณนะ
คุณเห็นอะไร
คุณตั้งใจทำให้ผมหงุดหงิดนะสิ
ทำไมคุณถึงจะหงุดหงิดล่ะ
คุณอยากให้ผมคิดว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเวลาที่ผมมองคุณหรือว่าพูดกับคุณใช่ไหม
นั่นไม่จริง
ใช่สิ
คุณเข้าใจผิดแล้ว
ผมเข้าใจผิด เอาล่ะงั้น พอผมเจอคุณ คุณก็อธิบาย ให้ผมฟังแล้วกันนะ
เจอเหรอคุณหมายความว่ายังไง
ใช่ผมจะไปหาคุณ พอผมไปหาคุณแล้วจะได้เห็นด้วยตาตัวเองว่าคุณรู้สึกอะไรไหม
นี่แต่คุณซิงเนี่ยเขา
คุณจะได้ไม่ต้องใช้ชื่อเขาอีก จะไม่มีใครเข้ามาระหว่างเรานี่ฟังผมนะ คู่แท้พรหมลิขิตห้าทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง